หลักไวยากรณ์ที่ควรรู้ข้อที่ เจ็ดสิบสาม คำ adjective หรือคำคุณศัพท์ที่แสดงถึงความรู้สึกของบุคคล ที่มีต่อสิ่งต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะมีต่อคนต่อสัตว์หรือสิ่งของ จะต้องลงท้ายด้วย ed เช่น I am interested in this school ฉันสนใจในโรงเรียนนี้ ฉันสนใจนะครับในสิ่งต่างๆ ให้ใช้คำ adjective ที่ลงท้ายด้วย ed ครับ
มาเรียนกันหน้า เจ็ดสิบสาม ต่อนะครับนะ Enterprise ม ห้า เป็นแบบฝึกหัดนะครับนะ preposition ก็คือคำ preposition นั่นเองนะครับคำ preposition นะครับ ข้อ หนึ่ง take นะครับให้นักเรียนตอบ to take to the limit นะครับก็คือเป็นกีฬาที่จำกัดนะครับ คือถึงขีดถึงขีดจำกัดนั่นเองนะครับคำว่า take to the limit ข้อที่สองนะครับ อันนี้ตอบ to นะครับ ข้อที่สอง worried ให้ตอบ about นะครับ ก็คือมีการกังมีความกังวลเกี่ยวกับเกี่ยวกับอะไรก็ว่าไป ข้อที่สามนะครับ ให้ตอบ at นะครับ at speed of นะครับ ก็คือที่ความเร็วอยู่ระดับความเร็วที่ ข้อที่สี่นะครับ love of danger นะครับ ก็คือเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับกีฬาที่อันตรายอันตรายอันตรายนะครับนะใส่ of of f ตัวเดียวนะครับ ข้อที่ห้านะครับใส่ in นะครับนะ in modern life ก็คือในชีวิตสมัยใหม่นี้นั่นเองนะครับ in นี้ให้ตอบสองครั้งนะครับ ข้อที่หกนะครับ deal ให้ตอบ with นะครับ deal with ก็แปลว่าจัดการนะครับ หรือ manage นั่นเอง ข้อที่ เจ็ด under control นะครับ under control ก็คือสามารถที่จะควบคุมได้ ส่วนข้อที่ แปด นะครับ ask for trouble นะครับ ask for trouble ไม่ได้ไม่ได้แปลว่าเรียกร้องหาปัญหานะครับ แต่ว่าทำให้เจอกับปัญหานะครับนะความวุ่นวาย ข้อที่ เก้า นะครับ interested in นะครับ ก็คือสนใจในนะครับสนใจในอะไรก็ว่าไป ส่วนข้อที่ สิบ นะครับ agree with somebody นะครับ S B นี่ย่อมาจาก somebody คือบางบางใครบางคน agree with นะครับ ก็คือเห็นด้วยกับใครบางคน ไปต่อนะครับ ข้อที่ ห้า collocation นะครับ ก็คือการจัดเรียงปัญหาจัดเรียงคำศัพท์นะครับ นั่นก็คือ surfing take my mind นะครับ ให้ตอบ my mind off my problem นั่นก็คือการไปเล่น windsurf หรือว่าเล่นเซิร์ฟนะครับนะ Take my mind off problem ก็คือทำให้ตัวเองนั้นลืมปัญหาไปหมดเลยนะครับ take off แปลว่าถอด ถอดปัญหาออกจากหัวใจนั่นเองนะครับ mind แปลว่าหัวใจ ก็เลยแปลว่าทำให้ลืมปัญหาได้หมดเลยนะครับตอบ mind นะนะครับ take off นะครับ แปลว่าถอดออกนะครับถอดปัญหาออกจากหัวใจก็คือทำให้ลืมปัญหาได้หมด ข้อที่สองนะครับ I can't take this ฉันไม่สามารถนำอ่าไม่สามารถเดี๋ยวนะครับ take this call นะครับ ให้ตอบ call call แปลว่าโทรศัพท์นะครับ right now คือตอนนี้ฉันไม่สามารถสามารถที่จะรับโทรศัพท์ได้ Get their name and number and I will call them back ให้จดชื่อไว้นะครับ แล้วก็จดเบอร์โทรไว้เดี๋ยวฉันจะโทรกลับนั่นเอง ข้อสาม you should take a a chance นะครับ คือค่อยใช้ลักษณะของการใช้ take นะครับนะ take off แล้วถอดออก take อ่า call นะครับ take this call ก็คือโทรศัพท์นะครับนะทำการโทรศัพท์ ส่วน take a chance นะครับก็คือถือโอกาสหรือได้โอกาส คุณได้โอกาสนะครับ and try water skiing แล้วก็ลองไปทดลองเล่นสกีทางน้ำนะครับ ข้อที่สี่นะครับ ส่วนข้อที่สามตอบ chance นะครับนะ ข้อที่สี่ Joe is hurt her ankle uh, has hurt นะครับ ตรงนี้ต้อง has นะครับนะ โจนั้นได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้านะครับ Can you take a look นะครับ ตรงนี้ take a look ก็แปลว่า คุณช่วยไปดูแลเฝ้าดูแลเฝ้าระวังช่วยรักษาให้เขาหน่อยอะไรประมาณนั้นนะครับ take a look ข้อที่หกครับ ให้เติมคำว่า win นะครับซึ่งแปลว่าชนะ earn นะครับ ได้รับเงินเดือนอะไรประมาณนี้ beat เอาชนะ gain gain นี่ได้รับเหมือนกันแต่ได้รับอย่างอื่นนะครับนะไม่ไม่ใช่ได้รับเงินเดือน เช่นได้รับชัยชนะอะไรเนี่ยนะครับ gain ดังนั้นเรามาเติมกันดูนะครับในข้อที่หนึ่ง They were good นะครับ พวกเขาเล่นได้ดีมากๆ but we แต่พวกเรา win นะครับ win ในที่นี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็น won นะครับนะ correct form ในที่นี้ก็คือให้ถูกต้องตาม tense ด้วยนะครับ จาก win เราก็ต้องเปลี่ยนเป็น won นะครับ เพราะว่าเขาใช้เป็น past simple tense W O N แต่ในที่สุดแล้วนะครับ in the end เราเป็นฝ่ายชนะนั่นเอง ทีมเขาเล่นได้ดีนะครับ คือเป็นการให้เกียรติทีมคู่ต่อสู้นั่นเอง ข้อที่สองนะครับอุรุกวัยนะครับ ให้ตอบ beat นะครับ beat ก็ใช้เป็น present simple นะครับนะไม่ต้องเติมอะไรทั้งสิ้น B A E A T นะครับ เอาชนะอาร์เจนตินานะครับ สี่ ประตูต่อ สอง in the first World Cup final นะครับ ในฟุตบอลโลกอ่า first World Cup final รอบสุดท้ายฟุตบอลโลกครั้งแรกนะครับ จัดขึ้นในปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ ข้อที่ สาม นะครับ we gain gain ในที่นี่ให้เติม ed ลงไปนะครับ เป็น past simple ข้อสี่เออข้อ สาม นะครับ we gain an advantage ก็คือเรา ได้เปรียบนั่นเองนะครับ แปลว่าเราได้เปรียบโดยการ putting our tallest player up front เพราะเรานำเอาผู้เล่นที่ตัวสูงๆนะครับ ไปยืนข้างหน้า อาจจะเป็นฟุตบอลหรือวอลเลย์บอลนะครับ อะไรก็แล้วแต่ ส่วนข้อที่สี่ how much money does a top footballer ตรงนี้ให้ตอบ earn นะครับนะ earn ก็ earn เฉยๆ ไม่ต้องเป็นกริยาช่องสองอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะเป็น present simple นะครับ ดูที่คำว่า does นักฟุตบอลผู้มีชื่อเสียงนะครับนะได้รับเงินเดือนเท่าไหร่นั่นเอง หรือได้รับรายรับนะครับเท่าไหร่ ไปข้อที่ เจ็ด ต่อนะครับนะ phrasal verb นะครับกริยาวลี คือคำว่า turn นะครับ เสนอคำว่า turn turn ถ้าตามมาด้วย down นะครับ แปลว่า refuse to accept ก็คือปฏิเสธที่จะรับไม่ยอมรับนั่นเองนะครับ หรือ to decrease volume นะครับ เป็นการลด volume เสียงนะครับ หรือลด power ต่างๆนะครับ แต่ถ้า turn into แปลว่า to change into นะครับ คือเปลี่ยนเปลี่ยนโอกาสเป็นนะครับ แต่ถ้า turn off หรือ turn on นะครับนะ turn on ก็แปลว่าเปิด turn off ก็แปลว่าปิดก็คือปิดอ่าปิดไฟปิดสวิตช์ต่างๆนะครับ ส่วน turn up นะครับแปลว่า increase volume นะครับ ก็คือเปิด volume นะครับ ถ้าเปิด volume เสียง volume ต่างๆ ให้ใช้ turn up นะครับ หรือเปิด power ต่างๆ ถ้าปิดก็ turn down นั่นเองนะครับนั้น turn down มีความหมายสองความหมายนะครับหนึ่งแปลว่าปิดปุ่มเสียงต่างๆ และก็แปลว่าปฏิเสธนะครับ ไม่ยอมรับ ดังนั้นมาดูกันนะครับ ข้อที่หนึ่งตอบอะไร ข้อที่หนึ่งให้ตอบ turn on นะครับนะ I turn on the radio and turn the sound the sound up นะครับ ตอบ up ตรงนี้ ก็คือได้เปิดวิทยุนะครับ แล้วก็ได้เปิดปุ่มเสียงเพิ่มนั่นเอง ข้อที่สอง the coach turn the team โค้ชนั้นนะครับ turn the team into นะครับนะ ก็ได้นำทีมเข้าไปสู่ cup winner นะครับนะคือได้รับถ้วยรางวัลนั่นเองนะครับ ไปสู่ชัยชนะเองนั่นเองนะครับ ตอบ into นะครับตรงนี้ ข้อที่สามความ the bank turn him down นะครับนะ for a loan นั่นก็คือทางธนาคารได้ปฏิเสธนะครับนะ ที่จะปล่อยสินเชื่อให้กับเขา ส่วนข้อที่สี่นะครับให้ตอบ turn off นะครับ O W F turn off the music ก็คือปิดนะครับ ปิดเสียงดนตรี at least นะครับ ให้น้อยที่สุดแล้วก็ turn it turn it down นะครับ turn down ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าปฏิเสธแล้วนะครับ แต่แปลว่าลดลง ให้ลดปุ่มเสียงลดเสียงลงหน่อย I'm trying to read เพราะว่าฉันกำลังจะอ่านหนังสือนั่นเอง ต่อไปข้อที่ แปด ครับ Do you know any other extreme sport คุณรู้จักกีฬาเสี่ยงหรือกีฬาที่สุดโต่งอะไรบ้างหรือไม่ Why do people do them และทำไมผู้คนเหล่านั้นถึงชอบเล่นกีฬาแบบนั้น กีฬาที่เป็นสุดโต่งก็คือเช่นกีฬา parascend parascending นะครับ parascending ก็คือกีฬาโดดร่มนั่นเองนะครับ กระโดดร่ม ส่วน paragliding ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นเป็นร่มเป็นเครื่องร่อนนะครับนะ paragliding hang gliding ก็เหมือนกันเป็นกีฬาเครื่องร่อนที่ใช้โหนตัวนะครับ snowboarding ก็ snowboard เล่นบนหิมะ windsurfing นะครับก็ windsurf เล่นในทะเล mountaineering นะครับก็คือกีฬา high skiing นั่นเองนะครับ คือปีนเขา skydiving นะครับก็เป็นการกระกระโดดกระโดดร่มชนิดหนึ่งนะครับ ก็คือกระโดดร่มแบบอ่าแบบอะไรแล้วนะครับนะแบบแหมอยู่ปลายลิ้นอ่าเอาเป็นว่าเป็นการกระโดดร่มชนิดหนึ่งแหมลืม bungee jumping นะครับคือเล่นบันจี้ base jumping นะครับก็คือเป็นการกระโดด jumping ชนิดหนึ่ง skydiving กระโดดร่มที่เขากระโดดลงมาแล้วก็มาเปิดร่มเอาก่อนที่จะถึงพื้นดินนะครับนะเขาเรียกกระโดดร่มอะไรแล้ว skydiving ดิ่งดิ่งพสุธาเออประมาณนั้นนะครับ skydiving ดิ่งพสุธาใช่เลยแหมกว่าจะนึกออก โอเคครับ I think people do extreme sport for the excitement they feel when they are doing them. ฉันคิดว่านะครับผู้คนไปเล่นกีฬาเสี่ยงเหล่านั้น เพราะต้องการความตื่นเต้น พวกเขาจะรู้สึกเมื่อพวกเขานั้นได้ไปเล่นกีฬาชนิดนั้นๆ I think it makes them feel more alive and they forget about their worry and everyday life. และฉันคิดว่านะครับจะทำให้พวกเขานั้นรู้สึกว่าตัวเองนั้นอ่ายังมีชีวิตอยู่ก็หมายถึงว่ามีชีวิตชีวานั่นเองนะครับในที่นี้ และก็พวกเขานั้นจะลืมนะครับความกังวลเกี่ยวกับ everyday life ก็คือชีวิตประจำวันของเขาเนี่ยลืมไปเลยนะครับนะเพราะมันจะได้ปลดปล่อยนั่นเองประมาณนั้นนะครับ ต่อไปข้อที่ เก้าเขาบอกว่า write a blog entry describing an extreme sport you would like to try. บอกว่าให้คุณเขียนบล็อกขึ้นมาเกี่ยวกับกีฬาที่เป็นกีฬาเสี่ยงนะครับนะ ที่คุณสามารถจะเขียนได้ให้เขียน named equipment นะครับ อุปกรณ์ในการเล่นกีฬาชนิดนั้น why you would like to try it แล้วทำไมคุณอยากจะทดลองเล่นกีฬาชนิดนั้นด้วยนะครับนะ ให้บอกเหตุผล ก็เป็นตัวอย่างประมาณนี้นะครับ นั่นก็คือ Hi everybody สวัสดีทุกคน There is an extreme sport called wing walking. นี่คือกีฬาที่เสี่ยงชนิดหนึ่งนะครับ เรียกว่ากีฬาวิ่ง ที่มีปีกเอาประมาณนั้นนะครับ แปลกันประมาณนี้ It isn't new มันไม่ได้เป็นกีฬาที่ใหม่นะ because people starting doing it not long after aeroplanes were invented เพราะกีฬาชนิดนี้นะครับ ผู้คนเริ่ม เล่นนะครับ ซึ่งมันก็ไม่นานนะครับ หลังจากที่ได้เกิดการสร้างเครื่องบินขึ้นมานะครับ ประดิษฐ์เครื่องบินขึ้นมา ก็กีฬาวิ่งแบบนี้เริ่มมาก่อนนั่นเองนะครับนะ ก็คือทำเป็นปีกขึ้นมานะครับ แล้วก็สวมเข้าที่แขนแล้วก็วิ่ง คือต้องการที่จะผลิตเครื่องบินนั่นเองนะครับ แต่ผลิตเป็นกีฬา wing walking ก่อน Which is not something that is available to everyone because you need a biplane to do it. ในการที่จะเล่นกีฬาชนิดนี้นะครับ ก็คือต้องทำเครื่องเครื่องอ่าทำทำปีก เหมือนเครื่องบินเดี๋ยวเป็นปีกสองชั้นนะครับนะ biplane เนี่ย Wing walking involves being tied to the roof of the plane นั่นก็คือคล้ายๆกับ เครื่องบินแต่ว่าทำปีกขึ้นไปเป็นหลังคาของเครื่องบินก็คือปีกเครื่องบินนั่นเองนะครับนะ While it flies through the air and does lots of loop and turn แต่เวลาบินขึ้นไปบนอากาศแล้วนะครับนะมันก็จะบินวนนะครับนะบินวนซ้ำอยู่อย่างนั้นนะครับนะไม่ได้ไปตรงไปทีเดียว I think it sounds incredible scary and exciting. ฉันคิดว่านะนะครับมันคงเป็นอะไรที่น่ากลัวอย่างเหลือเกินนะครับ และคงจะตื่นเต้นมาก I don't know about you แต่ฉันก็ไม่ทราบว่าคุณจะมีความคิดเห็นอย่างไร But I would like to try it one day. แต่ฉันอยากจะลอง เล่นกีฬาชนิดนี้สักครั้งหนึ่ง because it seems very extreme เพราะว่ามันเป็นกีฬาที่เสี่ยง หรือกีฬาสุดโต่ง I think you would feel like you were really flying through the air. ฉันคิดว่าคุณคงจะรู้สึกอิสระนะครับนะในการที่จะบินไปบนอากาศประมาณนี้นะครับ นี่คือสำนวนคุณครูอภินันท์นะครับ เป็นว่าหน้า เจ็ดสิบสาม ก็จบแต่เพียงเท่านี้ไปต่อหน้า
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ